สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโลกเล็ก ๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ แต่ว่าสำคัญมาก ๆ ใช่แล้วครับ โลกของจุลินทรีย์ ผ่านศาสตร์ที่เรียกว่า Microbial Taxonomy หรืออนุกรมวิธานจุลินทรีย์ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากเอกสารบทที่ 4 การจัดหมวดหมู่จุลินทรีย์ครับผม เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจว่านักวิทยาศาสตร์เขาจัดระเบียบเจ้าสิ่งมีชีวิตจิ๋วๆพวกนี้ยังไงกันทำไมมันถึงสำคัญนัก
ค่ะ จริงๆ การจัดระเบียบเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เพราะจุลินทรีย์มันเยอะแยะหลากหลายไปหมดเลย ตั้งแต่ในตัวเราในอาหารในสิ่งแวดล้อม คือถ้าไม่มีระบบที่ดีเนี่ย การสื่อสารการศึกษาต่อยอดมันก็จะลำบากค่ะ
ครับ แล้วที่เกริ่นไว้ก่อนต้นมีคำว่า taxonomy กับ systematics ด้วย มันต่างกันยังไงนะครับ
อ๋อค่ะ คือ microbial systematics เนี่ยจะมองภาพใหญ่กว่านะคะ ดูไปถึงเรื่องวิวัฒนาการความสัมพันธ์เชิงลึก แต่ microbial taxonomy ที่เราเน้นวันนี้ คือเรื่องการจัดกลุ่ม ตั้งชื่อ ระบุชนิดแบบที่เอาไปใช้งานได้จริงค่ะ เป็นเหมือนเครื่องมือพื้นฐานเลย
เข้าใจแล้วครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดตัว taxonomy กันเลย ในเอกสารบอกว่ามี 3 ส่วนหลักๆ คือการจัดจำแนกหรือ classification การตั้งชื่อ nomenclature และก็การระบุชนิด identification เริ่มที่การจัดจำแนกก่อนเลยครับ มันคืออะไรครับ
การจัดจำแนกนะคะ ก็คือการจัดกลุ่มจุลินทรีย์ค่ะ ดูว่ามีอะไรเหมือนกันบ้าง แล้วก็จัดเป็นชั้นๆ ลดหลั่นกันไปเลย ตั้งแต่กลุ่มใหญ่สุดๆ ที่เรียกว่า domain ลงไปเรื่อยๆ จนถึงหน่วยเล็กสุดก็คือ species หรือบางทีก็ละเอียดกว่านั้นเป็นสายพันธุ์ strain ค่ะ
อ๋อ จัดเป็นหมวดหมู่ให้เป็นระเบียบ และการจัดกลุ่มนี่เขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์บ้างครับ ดูน่าสนใจมากเลย
ก็มีหลายอย่างประกอบกันนะคะ เหมือนนักสืบต้องหาหลักฐานหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ อย่างแรกที่เห็นง่าย ๆ ก็คือ ลักษณะภายนอก หรือสัณฐานวิทยา
หน้าตา หมายถึงรูปร่างเซลล์อะไรพวกนี้ กลมๆ แท่งๆ
ใช่ค่ะใช่ รูปร่าง การเรียงตัว หรือมีโครงสร้างพิเศษไหม เช่นพวกแฟลเจลล่าหรือสปอร์ แต่อย่างที่บอกแค่นี้อาจจะไม่พอค่ะ เพราะหลายตัวหน้าตาก็คล้าย ๆ กัน
ครับครับ เข้าใจเลย
ก็เลยต้องดูเรื่องการทำงานของเซลล์ด้วยค่ะ สรีรวิทยา ชีวเคมี
อ๋อ ดูว่ามันใช้ชีวิตยังไง กินอะไร หายใจแบบไหน ผลิตเอนไซม์อะไรบ้างอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทดสอบการใช้สารอาหาร การหมัก การทนสภาวะต่างๆ แต่ที่แบบว่าปฏิวัติวงการจริง ๆ เลยนะคะ คือข้อมูลทางพันธุกรรมค่ะ
มาถึงเรื่อง DNA แล้วสินะครับ ในเอกสารก็เน้นเรื่องยีน 16S rRNA มากเลย ตัวนี้มันพิเศษยังไงครับ
ใช่ค่ะ ยีน 16S rRNA นี่สำคัญมากสำหรับแบคทีเรียกับอาร์เคียนะคะ มันเหมือนเป็นบาร์โค้ดประจำตัวเลย เพราะมันมีส่วนที่เปลี่ยนแปลงช้ามาก บอกความสัมพันธ์แบบห่างๆได้ กับส่วนที่เปลี่ยนเร็วพอจะใช้แยกระดับสปีชีส์หรือสกุลใกล้ๆกันได้ด้วยค่ะ
นอกจาก 16S rRNA แล้วมีข้อมูลพันธุกรรมอื่นอีกไหมครับ
ก็มีค่ะ เช่นดูเปอร์เซ็นต์ G plus C ในจีโนม หรือเทคนิคเก่าหน่อยอย่าง DNA DNA hybridization ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นคนละสปีชีส์เนี่ย ความเหมือนของ DNA มักจะต่ำกว่า 70%แล้ว 16S rRNA ก็จะต่างกันมากกว่า 3%ด้วย
โห ละเอียดเหมือนกันนะครับ นอกจากรูปร่างการทำงานพันธุกรรมแล้ว มีเกณฑ์อื่นอีกไหมครับ
ก็อาจจะดูเรื่องนิเวศวิทยาค่ะ ว่ามันอยู่ที่ไหน ชอบสภาพแวดล้อมแบบไหน มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่นยังไง อย่างแบคทีเรียในปมรากถั่ว หรือพวกที่ก่อโรคในคนอะไรแบบนี้ค่ะ หรือบางทีก็ใช้แอนติเจนบนผิวเซลล์มาแยกสายพันธุ์ย่อยๆ ที่เรียกว่าเซโรวาได้ด้วย
โอเคครับ พอเราใช้เกณฑ์ต่างๆ จัดกลุ่มได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการตั้งชื่อหรือ nomenclature
ใช่ค่ะใช่สำคัญมากเลยเพื่อให้ทุกคนเรียกตรงกันทั่วโลก เราใช้ระบบสากลค่ะ เรียกว่า binomial nomenclature
Binomial nomenclature อ๋อ ระบบสองชื่อนี้เอง
ใช่ค่ะ ชื่อแรกเป็นชื่อสกุล genus ขึ้นต้นตัวใหญ่ ตามด้วยชื่อชนิด species ตัวเล็ก แล้วก็เขียนเป็นตัวเอียง
เช่น Escherichia coli ที่คุ้นเคยกัน
ถูกต้องค่ะ หรือย่อๆก็ E. coli แบบนี้ค่ะ มีองค์กรควบคุมดูแลชื่อพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ แล้วส่วนที่ 3 การระบุชนิดหรือ identification อันนี้คือเอาไปใช้จริงแล้ว
ใช่เลยค่ะ คือพอเราเจอจุลินทรีย์ที่ไม่รู้จัก เราก็เอาเทคนิคต่างๆ ที่ว่ามาเนี่ย มาทดสอบเพื่อจะบอกให้ได้ว่ามันคือตัวไหนกันแน่ อย่างการย้อมสีแกรม Gram staining เนี่ย ถือเป็นขั้นตอนพื้นฐานและสำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในโรงพยาบาลช่วยหมอวินิจฉัยโรคได้เร็วขึ้น
ฟังดูเป็นระบบที่มีประโยชน์มากจริง ๆ นะครับ และถ้ามองในภาพรวมใหญ่ ๆ เลย การมีระบบอนุกรมวิธานที่ดีเนี่ย มันส่งผลดียังไงบ้างครับ
โอ้โห เยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องการสื่อสารนี่แหละค่ะ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกคุยกันรู้เรื่อง เข้าใจตรงกัน มันทำให้งานวิจัยเดินหน้าไปได้เร็ว อย่างที่สองคือมันเป็นรากฐานสำคัญในการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพเลยค่ะพอเรารู้ว่ามีใครอยู่บ้าง เราถึงจะไปศึกษาบทบาทหน้าที่ของมันในระบบนิเวศได้
นำไปสู่การค้นพบใหม่
แน่นอนค่ะ ค้นพบจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ เอามาทำยา ทำเอนไซม์ ช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่ในอุตสาหกรรมอาหารก็ใช้เยอะมากค่ะ
แต่มันก็คงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมครับ ในเอกสารก็พูดถึงความท้าทายอยู่เหมือนกัน
ไม่เลยค่ะ มีความท้าทายเยอะเลย อย่างที่บอกคือ บางทีหน้าตามันคล้ายกันมาก แยกยาก แล้วก็มีประเด็นเรื่องคอนเซปต์ของสปีชีส์ด้วยค่ะ คือในสัตว์หรือพืช เราอาจจะดูว่ามันผสมพันธุ์กันได้ไหมใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่ในแบคทีเรียกับอาร์เคียเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนแบบนั้น เพราะมันมีการแลกเปลี่ยนยีนกันข้ามสายพันธุ์ได้ที่เรียกว่า horizontal gene transfer
อ๋อ เหมือนยืมยีนกันใช้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำให้เส้นแบ่งระหว่างสปีชีส์มันเบลอๆ ไม่ได้คมชัดเป๊ะๆ เหมือนในสิ่งมีชีวิตชั้นสูง
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือเรื่องจุลินทรีย์ที่เรายังเพาะเลี้ยงได้ไม่ได้ ที่เรียกว่า microbial dark matter อันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่สุดเลย คือเราเชื่อกันว่าจุลินทรีย์ส่วนใหญ่มาก ๆ ในโลกนี้เนี่ย เรายังเพาะเลี้ยงมันในห้องแลบไม่ได้ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อาจจะ 99%หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ เหมือนเราเห็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่ส่วนที่อยู่ใต้น้ำมันใหญ่กว่ามหาศาล การที่เราเลี้ยงมันไม่ได้ ก็ทำให้เราศึกษาลักษณะทางสรีรวิทยา ชีวเคมี หรือรูปร่างหน้าตามันโดยตรงได้ยากมาก
โห แล้วเราจะศึกษาสสารมืดทางจุลินทรีย์พวกนี้ได้ยังไงล่ะครับ ถ้าเลี้ยงมันไม่ได้
โชคดีที่เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีใหม่ ๆ ค่ะ ที่สำคัญเลยคือ Metagenomics
Metagenomics
ค่ะ แทนที่เราจะพยายามเพาะเลี้ยงทีละตัว เราสกัดเอา DNA ทั้งหมดออกมาจากตัวอย่างสิ่งแวดล้อมนั้น ๆ เลย เช่น ดิน น้ำทะเล หรือแม้แต่ในลำไส้เรา แล้วก็เอาไปหาลำดับเบส ใช้คอมพิวเตอร์วิเคราะห์ว่ามีบาร์โค้ดหรือยีนอะไรของใครอยู่บ้าง
อ๋อ คือดูจาก DNA รวมๆเลย โดยไม่ต้องเห็นตัวจริง
ใช่ค่ะ ทำให้เรารู้ว่ามีจุลินทรีย์กลุ่มไหนอาศัยอยู่บ้าง แล้วบางทีก็พอจะเดาหน้าที่ของมันจากยีนที่พบได้ด้วย เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้เราเห็นความหลากหลายที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ
มองไม่เห็น แต่ว่าส่งผลกับเรามหาศาลจริง ๆ นะครับ มันช่วยเปลี่ยนความซับซ้อนให้กลายเป็นระเบียบที่เราพอจะเข้าใจ และนำไปใช้ประโยชน์ได้ ตั้งแต่เรื่องสุขภาพเราเอง ไปจนถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเลยครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือเครื่องมือพื้นฐานที่ขาดไม่ได้จริง ๆ แล้วพอนึกถึงเจ้า microbial dark matter ที่เราเพิ่งจะเริ่มแกะรอยมันได้ด้วยเทคนิคใหม่ ๆ เนี่ยนะคะ มันก็น่าคิดมาก ๆ เลย ว่าจุลินทรีย์ลึกลับอีกมหาศาลที่เรายังไม่รู้จักเนี่ยมันอาจจะมีบทบาทสำคัญอะไรที่เรายังคาดไม่ถึง หรืออาจจะกุมความลับอะไรบางอย่างไว้ก็ได้นะคะ
ทั้งในเรื่องสุขภาพ หรือการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในอนาคต
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ เป็นพรมแดนความรู้ที่น่าตื่นเต้น แล้วก็ยังมีอะไรให้เราค้นพบอีกเยอะมากๆเลยค่ะ